จงเรียงลำดับข้อความต่อไปนี้ให้ถูกต้อง หนึ่ง ที่สำคัญก็มีดินและทรายซึ่งกลายเป็นขี้เถ้าจากถ่านหินเผาไหม้ สอง ซึ่งจะนำไปเจือปนอยู่ในโลหะที่ถลุง สาม ในเนื้อของถ่านหินยังมีสารอนินทรีย์เจือปนอีกหลายอย่าง สี่ และยังมีสารประกอบของกำมะถันและฟอสฟอรัส อันดับแรกเราก็หาก่อนเลยคำนามอยู่ตรงไหนนะคะ คำนามมองไปมองมาไม่เห็นแฮะข้อนี้ แล้วงั้นเอาอะไรดีอะนะคะอ่ะเอาใกล้ๆแล้วกัน มันมีคำบุพบทแล้วตามด้วยคำนามอ่ะลองดูนะคะว่าได้ไหมช่วยกันคิดนะคะ ช่วยกูคิดนะ ในเนื้ออ่ะพอเนื้อเป็นคำนามใช่ไหม ในเป็นคำบุพบท ในเนื้อของถ่านหินยังมีสารอนินทรีย์เจือปนอีกหลายอย่าง แล้วอะไรต่อดีนะคะ ที่สำคัญมันมีเจือปนหลายอย่างใช่ไหม แล้วมันบอกว่าที่สำคัญก็มีดินและทรายซึ่งกลายเป็นขี้เถ้าจากถ่านหินเผาไหม้ได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันนะ แล้วอะไรดี และยังมีสารประกอบของกำมะถันและฟอสฟอรัส ซึ่งจะนำไปเจือปนในโลหะที่ถลุงได้ไหมอ่ะถ้าไม่มั่นใจเราก็อ่านทบทวนอีกรอบก็ได้นะคะ ในเนื้อของถ่านหินยังมีสารอนินทรีย์เจือปนอีกหลายอย่าง หลายอย่าง ที่สำคัญก็มีดินและทรายซึ่งกลายเป็นขี้เถ้าจากถ่านหินเผาไหม้ และยังมีสารประกอบของกำมะถันและฟอสฟอรัสอะไรอย่างจริงๆ ซึ่งจะนำไปเจือปนอยู่ในโลหะที่ถลุงอ่ะในเมื่อมันได้เนาะเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันสอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเรียงใหม่ก็จะได้เป็น สาม หนึ่ง สี่ แล้วก็สองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าใครตอบ สาม หนึ่ง สี่ สอง นะคะ